สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 7 กันยายน 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า วันนี้นะคะร้านค้าเพิร์ลเอาชุดอาเชอร์เข้ามาใหม่นะคะแม่บ้านก็เลยเอาอาเชอร์ตัวอาเชอร์ที่แม่บ้านมีมาต้อนรับนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับชุดแฟร์ช่วงนี้นะคะเขาเหมือนจะประกาศออกมาเป็นรายสัปดาห์เนาะก็รอติดตามกันละกันนะคะ ว่าชุดตัวต่อไปจะเป็นอะไรเขาไม่ได้บอกในตารางอีกต่อไปแล้วเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็คือชุดผู้พิทักษ์สนทายาของอาเชอร์นะคะ ราคา800 บาท แต่ว่าวันนี้นะคะเข้าเกมมาจะมีคูปองให้เรา ด้วยนะคะ 20% นะคะถึงวันที่ 14 กันยายนนะคะ เวลาตี 4นั่นเองก็คือให้สัปดาห์หนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครจะกดมาลดราคาก็อย่าลืมด้วย แล้วก็มันจะมีคูปอง 20% อีกตัวหนึ่งจากคูปองนะคะต่างหากซึ่งแม่บ้านได้โพสต์ไปเมื่อวานเนาะถ้าใครทันก็ทันนะคะ ใครไม่ทันก็อดไปแล้วนะคะเท่ากับว่าเราจะมีคูปอง 20% 2 ใบเนาะแต่อันนี้แม่บ้านยังไม่ได้กดอีกใบหนึ่งนะคะก็คือดองไว้ก่อนเดี๋ยวครบ3วันจะไปกดอีกทีนึงโอเค อาเชอร์นะคะก็คือชุดนี้นะคะ เท่เนาะคือ <laughs> แต่บางคนบอกว่าถุงมือเหมือนของเศษเลย blah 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 นะคะเดี๋ยวปิดผ้าคลุมปิดหมวกนิดนึงอะ ดูอาวุธกันหน่อยนะเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวนะคะ ช่วงนี้มันจะเป็นคอนเซปต์แบบประมาณนี้เนาะก็คือคอนเซปต์มังกรนะคะที่แม่บ้านรู้สึกได้ก็ตั้งแต่แบบเรนเจอร์นู่นนี่นั่นมาตั้งแต่ละคเนียเข้าอะนะคะแล้วก็ปิดผ้าคลุมนะคะจะแบบนี้ ดู <laughs> ปิดผ้าคลุมแล้วเหมือนหุ่นยนต์เลยโอเคหมุนตัวอีกรอบนึง เท่นะถ้าใครชอบแนวนี้จัดไปเลยนะคะ โอเคแล้วก็แพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณ5นะคะราคา 2,680 บาทนะคะรับไปเลยจุกๆกล่องอาวุธชุดพรีเมียม5กล่องอ่ะ5กล่องนะคะทุกคน5กล่องแล้วก็มีสินค้าโบนัสเป็นกล่องชุดแสนลึกลับนะคะให้ไปสุ่มกันนะคะก็ชุดพรีเมียมตัวนี้จะเป็นชุดอเวกนะคะหรือใครจะเอาไปย่อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะต่อไปมหกรรมลดราคาชุดเปิดตัวปี 2565 Volume 1นะคะราคา680 บาทก็จะมีชุดของชุดเทพขุนเขาของการเดียนนะคะชุดนาวิล เลราของ วิสนะคะแล้วก็ชุดอิมพีเรียลของโนวานะคะซึ่งชุดนี้มันจะมี2แบบนะคะก็คือจะมีแบบนี้ กับแบบนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะอันนี้ก็คือจะเปิดอกเยอะหน่อยแต่ว่าข้างเปิดบนปิดล่างอ่ะส่วนอันนี้มันจะแบบปิดล่างปิดบนเปิดล่างอะไรประมาณนี้นะคะประมาณนี้เนาะอันนี้คือชุดของโนวานะคะจะมี2แบบอ่ะย้ำอีกทีหนึ่งอ่ะต่อไปเป็นชุดของนินจานะคะชุดเงาไร้ตัวตนจะเป็นพรีเมียมทั้งหมดทุกชุดเลยนะคะแล้วก็ชุดจันทร์สีครามของเมฮาวานะคะ แล้วก็ชุดเคียงบุปผาของเทมเมอร์นะคะ ก็จะเป็นตามนี้นะที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีคูปองลดราคาเครื่องแต่งกายด้วยอีก 10% นะคะ แล้วก็มีห่อสุ่มหินครอนให้อีก1กล่องนะคะ ต่อไปนะคะ กล่องชุดทูตตุ้ยกล่องชุดทูตพยัคฆ์แห่งประจิมทิศนะคะ ก็ราคา500 บาทไม่ได้ลดราคาอะไรนะ แต่ก็เรามีคูปองอยู่ถ้าเกิดเผื่อใครจะซื้อนะคะ อันนี้จะเป็นของแบบผู้ชายนะคะ เดี๋ยวของแบบผู้หญิง ถ้าแม่บ้านไปเลือกอาชีพอื่นเนี่ยมันจะกดมาให้ไหมขอแป๊บนึงนะ ห่วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่บ้านไปแทรกชุดผู้หญิงมาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ คงต้องทำวิธีนี้ไปแทนเนาะโอเค ต่อไปนะคะ ความทรงจำในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ราคา 1,160 บาทนะคะ เป็นความทรงจำของช่าง 100 อันนะคะ เฟลสแต็ก 50 แล้วก็กล่องเสริมประสิทธิภาพที่พอเหมาะขั้นสุด 1 อันนะคะ แล้วก็มีเลือกได้ว่าจะเอาความทรงจำช่าง 20 อัน หรือสเกลความทรงจำ 40 นะคะ หินครอน 200 หรือว่าสิ่งคำรามของบาร์ 60 นะคะ แล้วก็เฟลสแต็ก43 ใบ 52 ใบ 61 ใบนะคะ อันนี้ก็คือจะเลือกอันไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ นะคะ โอเค ต่อไปความทรงจำของช่างแบบที่2นะคะ แพ็กเกจราคา 1,911 บาทนะคะ รับไปเลยความทรงจำของช่าง 200 อันนะคะ ก็คือของเพิ่มจากเมื่อกี้นะคะ จุกๆไปเลย แล้วก็เลือกได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ แพ็กเกจควบม้าฝีเท้าจัดนะคะ ราคา 528 บาท รับไปเลยใบฝึกใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ 11 ใบนะคะ แล้วก็มีของอเวกม้าต่างๆ นานานะคะ ก็คือลดราคาจาก 660 บาท เหลือ 528 บาทนะคะ ก็พอได้อยู่นะ อย่างน้อยก็ลดราคาให้เราหน่อยนึง เหมือนซื้อ 10 ใบแถม 1 ใบอะไรประมาณนี้นะคะ โดยประมาณนะคะ ต่อไปแพ็กเกจแปลงโฉมม้านะคะ ราคา 322 บาท ได้รับไปเลย ใบเปลี่ยนรูปลักษณะม้าพรีเมียม 1 ใบหินคอน 200 อันนะคะ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาของอเวกมาอันไหน 15 อันนะคะ โอเค ต่อไปลดราคาแตรเข่าม้าในตำนานนะคะ ราคา 427 บาทนะคะ แต่เข่าม้าในตำนานเนี่ยสามารถเรียกม้าที่จากที่ไหนก็ได้ เราอยู่เวเรีย เราก็ไปไฮเดียวก็เรียกมาได้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้จักแตรเข่าม้าในตำนานนะคะ ก็คือแตรเข่าม้าเนี่ยจะล็อกตัวละครอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ถ้าใครอยากมีคุยอยู่แล้วจะต้องไปซื้อที่อัปเกรดอีกแบบหนึ่งนะคะ เผื่ออันนี้บอกเผื่อไปเลยเผื่อใครไม่รู้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงจะได้แบบบอกไปเลยทีเดียวนะคะ คือถ้าใครมีคุยม้าอยู่แล้วนะคะ ต้องการอัปเกรดเป็นแต่เขาม้าจะต้องมาซื้อแรงใจม้าในตำนานตัวนี้ไปอัปเกรดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีทั้งคุย คือไม่มีคุยเลยนะคะ ก็คือจะซื้อเนี่ยก็คือซื้อแต่เขาม้าไปได้เลยนะคะ อันนี้ถ้าเผื่อใครแบบอยากแบบขี้เกียจไปทำ quest อะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้มันจบๆไปตรงนี้เลยประมาณนี้ ซึ่งแม่บ้านก็แหละมาจัดตอนลดราคาเรียบร้อยไปแล้วนะคะ โอเค ก็ต่อไปเป็นแพ็กเกจสิ่งน้อยนำโชครุ่นที่3นะคะ ราคา280บาทเนาะ จะเป็นเจ้า สิงโตตัวน้อยรุ่น3เลยนะทุกคนก็คือดีนะคะ เพราะว่าน้องคือเป็นรุ่น3เลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลย280บาทเท่านั้นเองนะคะ มันลดราคาด้วย โอ้ถ้าใครชอบหน้าตาน้องหรืออยากได้เจ้าตัวนี้ก็จัดไปเลยนะคะ ซึ่งเจ้าสิงโตตัวนี้จะเป็นมีทักษะดั้งเดิมจะเป็นตรวจหานักผจญภัยที่ไม่เป็นมิตรนะคะ แล้วก็มีเพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะนะคะ รุ่นที่1จะเป็น 1% รุ่นที่3ก็เป็น 3% นะคะ นี่คือมันสำหรับสายม้าเลยนี่เนาะ เจ้าสิงโตตัวเนี้ย <laughs> น่ารัก ขีดต่อไปแพ็กเกจสัตว์เลี้ยงพรีเมียมรุ่นที่3นะคะ ราคา350บาท อันนี้เลือกได้1อันนี้เมื่อกี้ก็เลือกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าราคาจะแพงกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงพรีเมียมรุ่นที่3นะคะ ก็จะมีน้องแพนด้าแดง น้องนกแก้วเพชร มาหมอดนะคะ เฟอร์เรตนะคะ นากทะเล แล้วก็เวสคอสกี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบหมวดพรีเมียมก็จะมีให้เลือกตามนี้นะคะ เลือกได้1ตัวราคา350บาท ซึ่งถ้าใครทำสัตว์เลี้ยงอยู่ก็จะรู้ว่าการทำสัตว์เลี้ยงรุ่น3ก็คือถ้าคุณดวงไม่ดีมันก็แอบใช้เงินเยอะอยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ อันนี้จะแพ็กเกจนี้ได้คอตระกูลละ5ครั้งนะคะ reset วันจันทร์เที่ยงคืนเนาะ น้องสิงโตก็ได้5ครั้งเหมือนกัน reset วันจันทร์เที่ยงคืนค่ะ ต่อไปแพ็กเกจคลังเก็บของเมืองหลวงบาเลนเซีย20ช่องนะคะ152บาท แล้วก็ เมืองหลวงคาเบออนนะคะ20ช่อง152บาท ต่อไปเตรียมรับภาคเรียนใหม่ แพ็กเกจสนับสนุนการผจญภัยนะคะ เหลือ96 บาทนะคะ ก็มีห่อคามาซิล3วัน หนังสือแห่งโอมูล3วันนะคะ น้ำบริสุทธิ์ของผู้ดำ2อัน หินคาถาตอกตาอาคมไอเทม2อันนะคะ ใบขยายกระเป๋า4ช่อง1อันนะคะ แล้วก็มี คัมภีร์เพิ่มดาวไอเทม10ใบ บลาบลาบลาก็มีคูปองลดราคา 20% 1ใบด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มราคาอยู่นะ ก็แบบเป็นสำหรับสายแบบฟาร์มอะไรเงี้ย ก็โอเคนะอันนี้ โอเคหมดแล้ว ก็ต่อไปนะคะ เป็นอีเวนต์นะจ๊ะ ก็จะมี อย่าลืมนะคะว่าจะมี100มาขายให้เราด้วยนะคะ ก็จะมีเซตอาหาร มีนู่นนี่นั่นนะคะ ก็มา ส่องกันได้นะคะ ทุกวันเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นของประดับบ้านนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ช่องลดราคาเชื้อเพลิงกับบริสุทธิ์ของมานียังลดราคาอยู่นะคะ240บาท แล้วก็ลดราคาชุดเลฟโอเลงของการเดียนนะคะ เหลือ600บาทนะคะ แบบพรีเมียม เหมือนสัปดาห์นี้จะมีลดราคาชุดเดียวเหรอ แล้วก็อ๋อมีชุดของชายอีกอันหนึ่งนะคะ เหลือ510บาทนะคะ ชื่อชุดแมรี่โก แล้วก็ลดราคาน้ำหนักนะคะ ทุกอันเลยนะน้ำหนัก 50 นะคะ เหลือ 112 บาท น้ำหนัก 100 เหลือ 184 บาท น้ำหนัก 150 เหลือ 256 บาท น้ำหนัก 200 นะคะ เหลือ 328 บาท น้ำหนัก 250 เหลือ 440 บาท น้ำหนัก 300 เหลือ 544 บาทนะคะ คุ้มมากจุกๆไปเลยนะคะ รอบนี้มันไม่ได้มาเป็นแพ็คนะคะ แต่ว่ามันมาลดราคาแยก แต่ว่าก็คือลดราคานั่นเองเนาะ ลดแล้วลดอีกได้นะคะ สมมติว่าใครจะซื้ออันนี้นะคะ สามารถลดได้อีกนะคะ นี่ทุกอย่างนะคะ ลดราคาแล้วสามารถกดคูปองลดได้อีกนะคะ ถ้าคุณมีคูปองอยู่ ต่อก็ลดราคาเซ็ตรถม้ามายาโอคิวลูอาด้วยนะคะ เหลือ 546 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนาวีก็ยังลดยาวมาก <laughs> ยังลดอยู่แต่มันไม่มีของนะคะยังไงห้วย ถ้ามีก็ซื้อนะ เพราะว่าแม่บ้านชอบชุดนี้นะคะ แต่มันไม่มีไง <laughs> มันยังไม่เอาผมทุกคนมาให้แม่บ้านก็ไม่รู้มีเสียเงินงอน <laughs> ชุดมารีนโรแมนนะคะ ก็ยังลดราคาอยู่นะคะ เหลือ 400 บาทเช่นเดิม ชุดนี้ก็คือขายตลอด แต่ว่าตอนนี้คือลดราคาอยู่นะคะ ลดขึ้นไปยาวๆเลยเนี่ย ลดถึง 21 กันยายนนู่นเลยอะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ พวกเครื่องม้าต่างๆนะ ลดราคา 30% นะคะ น่าจะต้อนรับแพทใหม่ของม้านั่นเอง แต่วันนี้ยังไม่ได้เข้านะคะ เครื่องม้ารถม้าลดราคาหมดเลยนะทุกคน แล้วก็เรือด้วยนะคะ สกินเรือต่างๆนานาลดราคาด้วยนะคะ รู้สึกว่า แต่ของเรือเนี่ยลดแค่ เซตเรือประมง แล้วก็ เซตเรือประมง โอเค ของเรือลดแค่เซตเรือประมงนะฮะ ที่เป็น skin คาแลกยังไม่ได้ลดราคานะคะ แล้วก็จะของม้าเนี่ยลดหมดเลยนะทุกคน ใครจะอยากได้อันไหนเล็งอะไรไว้ก็มาดูกันได้นะคะ ลดราคาเหลือ 308 บาทนะทุกคน โอเคค่ะ นี่ สวยเนาะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใครจะมาดูอะไรยังไงก็อย่าลืมดูกันได้นะคะ ว่ายังมีอะไรขายอยู่หรือเปล่า แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าชุดคนนอกกฎหมายหรือว่าชุดโจรสลัดนะคะ กับชุดโคโค่แล้วก็เอลเฟโทอะไรพวกนี้นะคะลดราคายังอยู่หมายถึงว่ายังขายอยู่นะคะ ถึงวันที่ 21 กันยายนเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ใครโดนหรือไม่โดนหรือยังไม่เสียเงินยังไงก็ บอกกันได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแม่บ้านไม่กัดเด้อโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตว่าชุดอาเชอร์ปิดหมวกมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ทุกคน หมวกมันเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย